โควิดเรานะไม่ต้องกลัวหรอก
ยาย เป็นไงบ้าง ยายค่ะ ยาย
เขาไม่ค่อยได้ยินนะคะหูเขาไม่ค่อยได้ยิน
ยาย
อันนี้คุณยายไปโรงพยาบาลมาเมื่อไหร่คะล่าสุด
ได้ยินเปล่า ได้ยินหนูไหม
อ๋อล่าสุดเหรอ
ล่าสุดเมื่อสองปีสามปีผ่านมาแล้วล่ะไปโรงพยาบาลอ่ะไม่ต้องไป
สองปีสามปีแล้วแก
เดี๋ยวขอวัดความดันแล้วก็ดูออกแซให้
เออดูก่อนนะคะ
เออมีมีออกซิเจนลงมา
ดีไหมฮะ
ยายอยู่ไว้ก่อน
กระป๋องเล็กไหม
เออแม่เนี่ยแข็งแรง
ได้
ร้อน
ยาย
ยายพลิกตัวได้ไหมคะ
ยายพี่ตัวให้หนูหน่อยนะ
เขาไม่นั่นหรอคะเขาเขาไม่รู้เรื่องแล้ว เนี่ย
เอาหมอนไปด้วยไหม
เนี่ยหน้าซีดใช่เอาหมอนไปด้วยกันนะไม่มีหมอนใช่ไหม
ไม่มีค่ะ
อ๋องั้นเราหมอนไปด้วย
เอายายขึ้นมา
โอ้ยเจ็บจังเลย
โอ้โอ้ค่อยๆค่อยๆนะคะ
ทำไมอะไร
อ๋อไม่มีคนไม่มีคนช่วยเลยใช่ไหม
อะไรก็ได้อะไรอะไรลอง
เอายายหนูประคองนิดนึงนะ
อืม
ไอ้ผมก็ไม่ดีนะ
เออนั่นเขาก็ไม่ไหว
ขาผมไม่ดีอืม
นิดนึงนะคะ
อ๋อนี่ไม่มีไม่มีไม่มีนั่นเลยเหรอ
อืม โอ้ย
นิดนึงนะ
โอ้ยโอ้ย
โอเค กิน
โอ้ยกระดานอะไร
มันเจ็บนะกระดานกระเด็น
ใช่ใช่
โอ้ย
บอกว่า เขาเจ็บมั้งเนี่ยอะไรที่ช่วงหลังใช่ไหม
โอ้ย ทำไมมันเจ็บอย่างนี้อ่ะ
นี่นี่นี่แม่แม่อ่ะอ่ะเอาเอาอุ้ยเดี๋ยวมือเขามือเขา
เอ้ย
พอดีนี่อ่ะ
เดี๋ยวเอาให้เบาะรองหลังก่อน
โอ้ย
ได้ไหม อาจจะต้องเอียงนิดนึง
โอ้ย
อืม
ยังไงแม่ค่อยชั่วนะ
เออ
ยายหนูวัดดูหน่อยนะ
น้องออกซิเจนในเลือดเท่าไหร่นะ
เก้าสิบเจ็ด
ออกซิเจนยังดีอะค่ะเก้าสิบแปด
เหรออ๋อเก้าสิบแปด
คุณยายที่มีปัญหาคือ บี พี อะค่ะ
อืมอืม
คือความดัน
เดี๋ยวนอนกอดอกไว้ครับ
เขาไม่ได้ยินหรอกเขาไม่ได้ยินหรอก อ่ะแม่เอออ่ะ
ยายยืดขาได้ไหม
เขาขาก็เจ็บนะคะค่อยๆนะคะ เขาเป็นเกี่ยวกับกระดูกอ่ะกระดูกกระดูก
อย่างอื่นก็ไม่เป็นอะไรนะ
เออแบบกระดูกเสื่อมไงเป็นธรรมดา
อืม ไม่ต้องกลัวอันนี้ไม่เป็นไรเขาไม่ออกไปไหน พวกผมก็ไม่ได้ไปไหนเลย
ขานะมันรัดไม่ได้ อ่าคุณยายลงแล้ว
ยายครับ ยืดขาได้ไหม ยืดขาตรงๆได้ไหม
เขาไม่ได้ยินนะ
ยืดขาตรงๆได้ไหมยาย
โอ้ย
แล้วเดี๋ยวกลับอีกโอ้โหรักเลยที่เป่งเลย จริงๆเขาปกตินะน้อง เขาไม่เป็นไรเลย
ไม่มีโรคประจำตัว
พอออกไอแอมโมเนียมานะเขาแย่เลย
มันรั่วเมื่อคืนเนี้ย
เขาต้องหายใจด้วยแอมโมเนียแล้วอายุ
สูบแอมโมเนียสูบ
อะไรเนี่ย
ตั้งเก้าสิบกว่า ร่างกายเขาเลยแย่
รัดอะไรเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ไปโรงพยาบาลนะ
ไปโรงพยาบาลโรงพยาบาล
นะ
ไม่เป็นไรหรอกน้อง
หรือว่า
ไม่ต้องรัดมากหรอกแค่ประคองออกไป
อันนี้ไม่แน่นนะคะเลย
เออ
นี่ไม่แน่นนะแป๊บเดียว
รัดอะไร
เออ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 
โอ้ยไฟร้อนเนี่ย
ร้อนไหม
พอครับพอ
อย่าให้แม่ก็เป็นชานะ
เอา